สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะฮะกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L4708 นั่นเองนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใบมีดด้านหน้าคานล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ ปรับสภาพให้ใหม่นะครับเก็บงานสีนะครับทำบูชเปลี่ยนสลักนะครับ เปลี่ยนยางใหม่4เส้นเลยครับ สีฝากระโปรงปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมหุ้มเบาะใหม่ นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันวันนี้เรานำเสนอกับ คูโบต้า L4708 นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใบมีดด้านหน้าคานล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ ตราช้าง6 24 นิ้วนะครับผม ยางใหม่4เส้นนะครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ Direct Injection นะครับระบบเกียร์8เกียร์ด้านหน้า8เกียร์ถอยนะครับระบบทำงานได้ปกตินะครับเช็คระบบคานหน้านะครับถอดเช็คใหม่หมด นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านท้าย นะครับ ปรับแขนโซ่ นะครับ เช็คปรับเปลี่ยนสลักให้เรียบร้อยนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับลูกค้า L4708 นะครับ DT นะครับผม ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 430,000 บาทนะครับ 430,000 บาทนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ กับ L4018 นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ใบมีดขึ้นไวนะครับ ระบบไฮดรอลิกท้ายนะครับ เปิดวาล์วก่อนเนาะ ระบบไฮดรอลิกทำงานได้ปกติ กับเคลื่อน4ล้อนะครับ ว้าว LC708 นะครับ 430,000 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้าทั้ง2สาขาเลยนะครับ นะฝากไว้ด้วยครับ 430,000 บาทนะครับปรับสภาพให้ใหม่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ